สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวอเตอร์ฟักกับ SANOGO BAMBA ในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับผมและน่าจะเหลือไม่กี่ part แล้วนะน่าจะได้บทสรุปของการค้าแข้งเป็นผู้รักษาประตูของ SANOGO BAMBA นะครับผมและแน่นอนใน part นี้นะครับเรามีคิวจะต้องเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งอาร์เซนอลในปีนี้ฟอร์มเขาไม่ได้ดีเลยนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางและก็อาจจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยจับพลัดจับผลูเนี่ยอาจจะตกลงไปอันดับที่เก้าได้เลยนะทุกคนมีความเป็นไปได้สูงนะเพราะฟอร์มเนี่ยแย่มากครับแต่โอเคแหละเราก็ต้องเก็บใช้ให้ได้เหมือนเดิมครับว่าตอนนี้เรานำห่างอันดับที่สองอยู่เก้าแต้ม ประเด็นในคลิปนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากที่เราเนี่ยผ่านโอลิมปิกลียงมาได้ ด้วยความที่หืดจับขึ้นคอเลยทีเดียวเชียวครับสองนัดเดี๋ยวมาดูครับว่าในรอบต่อไปนะครับผมเราจะเจอกับทีมไหนกันครับผมในศึกฟุตบอลยุโรปครับทุกคนไปลุยกันและฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมตอนนี้เท่าที่ดูนะครับผมความเป็นไปได้เดี๋ยวเราลองมาคาดการณ์ก่อนไหม แอตเลติโกมาดริดเนี่ยแอตเลติโกมาดริดชนะอาร์เซนอลไปได้ สองหนึ่ง นะครับผมส่วนบาร์ซ่าก็เข้ารอบไปบาเยิร์นเข้ารอบครับแล้วก็เป็นเซบีย่านะอีกสี่คู่ก็จะเป็นเรอัลมาดริดนะครับผมเข้ารอบต่อไปแมนยูเข้ารอบต่อไปไลป์ซิกเข้ารอบและก็โอลิมปิกมาร์เซย ผมมีความรู้สึกนะฮะว่ามีความรู้สึกนะครับผมว่าเราอาจจะได้เจอกับเซบีย่าไม่ก็บาร์เซโลนา <laughs> ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าแต่มันมีความตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวเมื่อเกิดการจับฉลากเมื่อไหร่เราจะมาว่ากันอีกทีครับแต่ก่อนอื่นเลยเราไปลุยกับเกมอาร์เซนอลกันก่อนครับในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมโอเคงั้นเกมกับอาร์เซนอลทุกคนผมอาจจะมองข้ามไหมเพราะว่า อาร์เซนอลไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยการเล่นแบบ play highlight ก็ไม่ได้แย่นะอาจจะต้องขออภัยแฟนๆอาร์เซนอลด้วยแต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลไม่ได้อยู่ในช่วงที่เราจะต้องมานั่งต่อกรแบบดูเด็ดเผ็ดมันเพราะว่าในที่เจ็ดของตารางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอ play highlight แล้วกันนะครับทุกคน let's go เอาละครับผมเกมกับอาร์เซนอลเล่นที่บ้านผมว่าไม่น่ามีปัญหานะถ้าเกิดไม่เกิดเรื่อง เคราะห์ร้ายอะไรแล้วแต่นะทุกคนผมว่าน่าจะผ่านอาร์เซนอลไปได้แบบไม่ยากครับกับเกมนี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับอาร์เซนอลมาด้านข้างจังหวะนี้แล้วย้อนเล็กน้อยมาที่ โอเดการ์ดครับโอเดการ์ดม้วนเข้ามา ฝากเข้ามาแล้วเคาะมาสวนมาบาโลกุลจังหวะนี้บาโลกุลพิงอยู่บาโลกุลไม่ผ่านกวาดิโอนเรียบร้อยไป แล้วแมนยูก็ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับผมผ่านมาราวๆหกสิบเอ็ดนาทีครับสลับฝั่งกันเรียบร้อยแล้วโอ้โหสกอร์ไปถึง สามศูนย์ แล้วนาทีที่แปดสิบห้าเรายังไม่ได้เซฟเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะหลุดขึ้นมาครับอาร์เซนอลได้ขึงบ้างครับบาโลกุลฝากมาที่โอเดกาดและชิปมาจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหเกือบไปแต่ว่าล้ำหน้าครับเมื่อกี้แม่โอ้โห จบที่สกอร์ สามศูนย์ แบบไม่ได้เซฟด้วยนะซาโนโกแบมบ้าตอนแรกเนี่ยเกมกับทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะง่ายนะแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ <laughs> กลายเป็นว่าเราก็เก็บชัยต่อไปนะครับผมสามแต้มและแน่นอนเกมถัดไปกับลิเวอร์พูลครับเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะต้องลงไปลุยนะครับเพราะว่าเป็นศึกแดงเดือดนะครับผมและก็แน่นอนเดี๋ยวเราไปลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันก่อนว่าเราจะเจอกับใครเราเนี่ยทายกันไว้นะครับอย่าเรียกว่าเราเดี๋ยวเรียกว่าผมทายไว้เป็นฟากฝั่งสเปนทั้งสองทีมคือเซบีย่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะออกเป็นทีมไหนครับมาดูกันโอลิมปิกมาร์กเซยเอา ไปฝรั่งเศสอีกแล้วเมื่อกี้โอลิมปิกลียงแล้วตามด้วยมาร์กเซยเฉยเลยฮะ <laughs> โอเคส่วนทีมอื่นๆนะครับผมก็จะเป็นมาดริดแอตมาดริดเนี่ยเจอกับทางด้านของเซบีย่าแล้วก็เรอัลมาดริดเจอกับไลป์ซิกนะครับผมส่วนบาร์เซโลนาของแข็งเจอบาเยิร์นนะโอเคครับเราอุ่นแข้งอุ่นขามาแล้วครับผมในเกมแรกกับอาร์เซนอลซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเกมถัดไปกับลิเวอร์พูลบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันแบบเต็มเวลาทุกคนแต่ก่อนอื่นก่อนใดขอทำการฝึกซ้อมกันก่อนละกัน อะไรครับซาโนโกแบมบ้าครับโอ้โหขึ้น หรือว่ามีป้ายอยู่หลังอัฒจันทร์ด้วยครับโอ้โหถือว่าน่าจะเป็นมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะเลยครับทางด้านของซาโนโกแบมบ้าตอนนี้ แฟนๆก็เริ่มที่จะหลงรักเขาแล้วนะครับผม ทางด้านของผู้รักษาประตูชาวไอวอรี่โคสต์ครับ อะไรครับผมลงสนามกันนะครับนัดแดงเดือดนัดนี้ว่ากันต่อไปครับถ้าชนะเนี่ยโอ้โหถือว่า น่าจะสวยหรูสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะสวยหรูมากๆกลับไปที่กวาดิโอนง่ายๆครับแล้วเคาะกันมาตรงกลางชาเกอร์มาสวยซ้ายเดเดโมเติมมาคู่แล้วแล้วอ้อมหลังมาสวยมากๆแรดฟอร์ดกับเมเดสเมเดสหักเข้าในตันแล้วครับมาที่กาเซมิโร่เคาะกับเดเดโอโมแต่ว่าไม่ผ่านซันโดโตนารีโตนารีวนกลับมาที่กาซิมิโร่แล้วหักข้อมาสวยมากมาด้านขวาที่เดเดโอโมแล้วกดหรือเปล่าฝากเข้ามาคูโบเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เลยโอ้โหลิเวอร์พูล บุกมาเยือนแมนยูแล้วโดนขยี้ก่อนแบบรวดเร็วครับผมหนึ่งศูนย์โอ้โหเร็วมากครับลิเวอร์พูลยังได้บอลไม่ครบกันทุกคนเลยด้วยซ้ำโอ้แมนยูต่อบอลเดือดมากเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเพลงนี้เนี่ยจากสนุโกแบมบ้าครับถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็หาช่องแล้วก็เป็นกองกลางลำเลียงมาสู่ปีกและปีกสู่กองหน้าเป็นที่คุโบะครับจบได้ที่ หนึ่งศูนย์ เลยมาที่โตนาลีมาสวยๆและช่องนี้เซอร์เกคนเดียวเซอร์เกแล้วยิงติดบล็อกมาดานวินูเยสขึ้นไม่แล้วมาที่ดานวินูเยสไม่ผ่านอาราวโคครับโอ้โหจบลงในที่เดียว ชลาเกอร์เอาพลาดเฉยเลยชลาเกอร์ดาวินูเยส จะพาสวนไม้สวนเร็วไม่ได้แมนยูลงไปตั้งรับกันเร็วมากครับเดียโก้ดาโลฝากมาแล้วมาจังหวะนี้ที่ดาวินนูเยสปั่นแล้วเซฟได้ที่แบมบ้าโอ้โหยังไม่งั้นนี่เซฟที่สองอาจจะจ่อๆเลยดิอาสดิอาสฝากเข้ามาด้านในแล้วดีอาร์กดเสาแล้ว โอ้โหลูกนี้คือแมนยูก็หมูหกอีกแล้วครับจากการสกัดไม่ออกแล้วโอ้โดนกดเสาแรกแบบเต็มเต็ม แต่ลูกนี้ถือว่าเราก็ช่วยเซฟไปจังหวะก่อนหน้านี้นั้นมีความผิดหวังเล็กน้อยแบมบ้าคือเพื่อนปล่อยมาได้ยังไงครับเนี่ยรุมล้อมกันสามคนแต่ดีอาร์สทะลุช่องมาแล้วคือ โอ้เราออกไปไม่ทันเลยครับบอลมันเด้งเข้าดีอาร์สอย่างนั้นแล้วแล้วโอ้โหจอจอเสาแรกเหลือจะเชื่อกดเต็มข้อเลยตั้งขึ้นไปใหม่ที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมาจังหวะนี้แล้วแรดฟอร์ดยิงตามน้ำมาส่วนเบเกอร์ยัง ปัดไปได้ครับถือว่าฟอร์มดีครับเบเกอร์ แล้วแมนยูสวนกลับมาครับที่ตรงนี้ก็ไม่แม่นเลยครับผมแมนยูฟอร์มไม่ดีเซอร์เกย์ครับมาที่ดาร์วินนูเยสนูเยสติดเครื่องมาแล้วนูเยสสับขาหลอกจะหักข้อเข้ามาแล้วมาจังหวะนี้โอ้โหอะไรกันครับจ้า โอ้โหแมนยูกองหลัง อะไรกันพี่ทำอะไรกันครับเนี่ย พวกพี่ๆทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแบบป้าบอกกูเซ็งจัด ดูครับ เคลียร์กันไม่ออกแล้วมาอีกแล้วครับสภาพเดิมๆคือจ่อๆอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นเลยครับเนี่ย โอ้เดนฮากต้องปรับแล้วครับเกมรับโคตรเหม็นเลยบอกเลยคู่นี้ตอนนี้มีปัญหาอีกแล้วเป็นแบบจอแบบโอ้โหเต็มพุงนะทุกคนเหมือนโดนปืนยิงอัดนะแล้วมาที่นูเยสอีกแล้วนูเยสฝากมาแล้วจังหวะนี้โอ้ยแบมบ้าต้องช่วยตะปบอีกแล้วโอแมนยูไม่เบรกกันเลยแล้วมาที่ลิเวอร์พูลอีกหนึ่งครั้งลิเวอร์พูลเดเดียโบออกขวาไปแอนโทนีแอนโทนีฝากกลับเข้ามาเคาะกับคูโบแล้วด้านบนรออยู่เติมแล้วชลาเกอร์โอ้โหช้าเหลือเกินแต่ก็ยังได้อยู่แล้วหักข้อมาดีมากคูโบจับขวาคูโบยิงหรือเปล่าคูโบไม่ยิงคูโบเปิดโอ้โหไหลซึ่งความคิดสร้างสรรค์จัดจัดคูโบแล้วเสียของเลยที่ทุกตำแหน่งจริงๆแล้วคูโบแก้มาได้ครับที่เดเดโบเมนเดส แล้วแรดฟอร์ดมาสวยฝากเข้ามาที่เดเดโบตามน้ำสวยงามมาสองสองเหมือนกันโอ้โห แม่ก็ถือว่า ได้เร็วครับในครึ่งหลังก็มันอีกแล้วคู่นี้ ต่อบอลดีๆก็ต่อได้ครับแมนยูแต่ว่าแม่ไปชอบเล่นยากกันเองฮะแล้วก็ถือว่าลูกนี้ทำได้ดีครับ แม่ก็อาจจะไม่ได้ชดเชยประตูที่เสียไปแบบง่ายๆนะแต่ก็ โอเคตีเสมอมาก่อนครับว่ากันต่อไป และเอาเทนฮากคิดอะไรครับเนี่ยคนที่ยิงประตูโดนถอดออกครับเป็นซานโชลงมาแล้ว โอ้แผนอะไรอีกครับเนี่ย เหลียภูครับ พยายามจะแก้เพชรขึ้นมาแล้วโอ้โหเขาทำอะไรวะเนี่ยโอ้ย เกือบหมูหกเลยแล้วแมนยูครับเลือกที่จะเปลี่ยนแบมบ้าออกครับ เพื่ออะไรวะเนี่ย คือวันนี้เนี่ยเราเซฟไปสามครั้งนะแล้วโดนยิงจ่อๆสองครั้งนะทุกคนเรตติ้ง หกจุดสี่ นี่ก็ถือว่าดีเต็มกลืนแล้วนะฮะ โอ้โหและโดนเปลี่ยนออกงงๆเฉย และสกอร์รวมจบที่ สามสอง และแพ้ได้ไงโอ้โหสมน้ำหน้า แทนที่จะเอาโควต้าเปลี่ยนเรานะครับ เอ่อ โอ้โห นักเตะที่สำรองยังมีอย่างอีริกเซนนะ มีชอริติเร่นะ เอาโรเฟอร์เนสแบ็กซ้าย ดันมาเปลี่ยนแบมบ้าเฉยเลยครับ โอ้ ผมนี่งงจัดๆ แล้วก็สมควรแพ้ไปครับแมนยูทำตัวเองทั้งนั้น เรียบร้อยครับทุกคนก็โดนด่าไปตามระเบียบครับ แพ้ใครไม่แพ้ แพ้เลี้ยภูขาบ้านนะทุกคน <laughs> และคือแพ้แบบทุเรศมากกับการเสียสองประตูที่เรียกว่า โอ้โหถ้าสร้างงานให้เราครับจนเราเซฟไม่ไหวจริงๆนะ ถึงแม้การแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะแพ้ก็จริงนะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังนำห่างทางด้านของแมนซิตี้อยู่แล้วรู้สึกว่าแมนซิตี้นะเกมตกค้างในเกมที่แล้วเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าก็จะแพ้เอเวอร์ตันเหมือนกัน เอ้าโชคช่วยครับแมนยูกลายเป็นว่าการแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียแค่ศักดิ์ศรีแต่ว่าไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไร เพราะว่าแมนซิตี้ที่สองก็ดันแพ้เหมือนกัน <laughs> งั้นกลายเป็นว่าน่าจะเป็นเกมที่เราต้องนำเป็นบทเรียนนะทุกคน เพราะว่าอยู่ในช่วงท้ายแล้วจะมาแพ้แบบนี้ง่ายๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องไปลุยกันต่อครับในเกมกับโอลิมปิกมาร์เซยนะ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ ต่อไป อ่ะแล้วว่ากันต่อครับเกมนี้สำคัญจะจัดครับ ใน รอบก่อนหน้านี้เนี่ยเราเจอโอลิมปิกลียงครับทีมจากฝรั่งเศสเหมือนกัน ซึ่งก็ไปกลับนะเหนื่อยมากสำหรับแมนยูคือจับจะจัดสามประตูต่อสอง ซึ่งในเลกต่อไปก็คือรอบแปดทีมนะครับผมผ่านเข้ามาก็ดันมาเจอทีมจากฝรั่งเศสอีก ก็คาดการณ์ว่าน่าจะหืดจับเหมือนเดิมครับ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าโอลิมปิกมาร์เซยนะครับตอนนี้เขาอยู่ในฟอร์มดีแค่ไหนสำหรับลีกของเขาครับโอลิมปิกลียงเนี่ยอยู่อันดับที่สี่ส่วนมาร์เซยอันดับที่สามก็น่าจะประมาณการว่าน่าจะตึงกว่าเดิมนิดนึงทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถบุกไปขยี้เขาได้ถึงถิ่นหรือเปล่าหรือว่าจะโดนตบกลับบ้านนะทุกคนสำหรับโอลิมปิกมาร์เซย เดินทางสู่ฟากฝั่งฝรั่งเศสอีกครั้งนะทุกคนแหมนึกว่าบ้านหลังที่สองครับมาโอลิมปิกลียงแล้วตามด้วยมาร์เซยต่อเลย ก็ต้องนำสองเกมที่ผ่านมาครับจากการ แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านครับแล้วก็เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ อย่างที่บอกไปครับคือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนส่องไกลหรือว่าส่องจ่อๆแบบที่ไม่ได้สร้างงานเนี่ยเราสามารถจะเซฟได้ทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดมันมาจังหวะสร้างงานเนี่ยมันไม่ตั้งตัวทุกคนนะโอ้โหยากเหลือเกิน และวันนี้เห็นแวบๆเหมือนกับว่าเทนฮากใช้ซูเร่ครับในตำแหน่งเซนเตอร์เอาไม่ใช้อาราวโคด้วยเอาล่ะ จะเป็นการดีหรือเปล่าต้องลุ้นกันครับมาที่มาร์เซยครับมาร์เซยมาครับคอนเซเซาและกิโซด้าครับพาสวนมาที่อันโตนี่ถ้าแมนยูได้นำก่อนน่าจะปลดล็อกได้ดีแล้วมาที่คูโบฝากเข้าไปตรงกลางโอโมโอโมหักมาที่แรดฟอร์ดตรงกลางแล้วแรดฟอร์ดเปิดไปเสาสองเอาไม่เกี่ยวจังหวะนี้จอห์นสโตนอู้ดียังแก้มาได้จอห์นสโตนเราต้องอาจจะต้องตะโกนสั่งเพื่อนมั้งครับทุกคนเพราะว่าต้องต้อง brief ให้บีบต้อง brief ให้แย่งมั้งครับชาเกอร์ฝากมาแล้วคูโบลงจัดๆแล้วเดโบเคาะเรียบร้อยโอ้ยหลังเขาหลวมจริงๆลูกนี้ แม่โอลิมปิกมาร์เซยครับ เหมือนกับว่าด้านบนจะไล่ได้ดีแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็แย่เหมือนกันเนี่ยไม่ได้ต่างจากแมนยูเลยโอ้โหประกบห่างเกินเมื่อกี้ ปล่อยให้เดนอโมเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้วแบบไม่มีคนประกบเลยเหลือเชื่อโอ้โหยืนแบบโล่งๆเลยอะแล้วก็ หนึ่งศูนย์ ครับก็ประคองสกอร์แล้วก็เก็บมาที่เดนอโมส่งมาสวยแล้วเล่น หนึ่งสอง กับคูโบคูโบเปิดย้อนกลับมาแล้วฉลับแรดฟอร์ดจับส่งเดนอโมเรียบร้อยเอาโอ้โห เหมือนกับว่าโอลิมปิกมาร์เซยเขาก็พลาดอีกแล้วลูกนี้ โอแมนยูถือว่าเป็นสองลูกที่พยายามแล้วก็ทำประตูจนได้ด้วยความผิดพลาดของมาร์เซยครับ และได้ สองศูนย์ แบบเร็วมากในครึ่งแรกครับลูกนี้คูโบก็ดูเหมือนจะช้าไปแล้วไปฉลับด้วยครับส่วนแรดฟอร์ดนี่ก็โอ้โหนิ่งเหลือเกินฝากให้แดเนียลโมลุ้นแฮตทริกแล้วครับในเกมนี้ครับ และนี่แหละครับเป็น สองศูนย์ แล้วเลยครับผมเร็วเกิน ถ้าจบ leg แรก สามศูนย์ นี่ leg ที่สองนี่คือผ่านฉลุยแบบบายพาสเร็วมากจอห์นสันขึ้นกลับมา แล้วฝากมาตรงนี้ที่มิลิกมิลิกเคาะมาแล้วจะได้ยิงคอนเซตาโอ้โห ทำไมปล่อยเขายิงง่ายจังวะน่ะโอ้เหลือเชื่อ คือมันประกบยังไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วคือมันเป็นจังหวะที่เรามองไม่เห็นไม่รู้ว่าเขาง้างขาหรือง้างเท้าเมื่อไหร่ครับดูดิฮะ คือปล่อยเขายิงง่ายเกินอ่ะซูเร่คือแทนที่จะบังหน่อยก็ดี ไม่บังเลยฮะแล้วคือมันจังหวะที่เรามองไม่เห็นเรานี่หมายถึงผมมองไม่เห็นว่ามันง้างขาไม่รู้จะพุ่งไปเช็ค ไว้ก่อนดีหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วก็เสียแบบง่ายๆเลยฮะมาคืนมาจอแดนครับ พอเขาตีเสมอได้แล้วเขาก็รู้เลยครับว่าเขาทำได้ทุกคนเขามาแน่ๆทรงเนี้ยมูโคโค่ แล้วดูครับเอาไม่อยู่ซูเร่ครับไม่มีพิษส่งแล้วจังหวะนี้ซูเรสปั่นขวาหรือเปล่ามาที่มิลิกมิลิกซูเรสซูเรสมาที่มิลิกแล้วโอ้โหอะไรครับหน้าแมนยู โอ้โห ถามจริง คือปล่อยให้เขาเล่นแบบโอ้ต่อบอลกันหมูหกเลยแล้วดูกับซูเร่แม่ง <laughs> มึงคือนิวแม็กกว่ายัดจัด โอ้ดูครับคือวิ่งมากดอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เราจะเซฟได้เพราะมัน มุมมันเปิดกว้างแล้วมันเร็วมากทุกคนรูปมันไม่สามารถที่จะพุ่งไปรับทันอยู่แล้วครับ เหมือน part นี้ลงมาช้ำนะทุกคน โอ้โหเหงาจะจัดครับโดนไปสองลูกเลยอ่ะแล้วว่ากันต่อครึ่งหลังครับอย่างน้อยก็มาเกมแรกต้องเก็บใช้ได้ก่อนครับครึ่งหลังครับมาว่ากันต่อครับ มาที่แบมบ้าครับขึ้นมาสูงมากแบมบ้า โอ้โห เข้าหนักมากๆลูกนี้แม่หักหลบไปหนึ่งทีแล้วบุโคโค่แม่งแทบจะองบากเราโอ้โห แบมบ้าก็หงุดหงิดเลยครับคือทีมต้องการเล่นเกมรุกแล้วมาโดนสไลด์แบบนี้โอ้โหมันเตะ เตะเอี้ยวเลยฮะ แล้วดูคูโบมีความขยันตัดได้ที่ชาเกอร์แล้วจังหวะนี้แมนยูยังได้อยู่มาที่ซานโชฝากมาที่คูโบแรดฟอร์ดเรียบร้อยไม่น่าล้ำหน้าเรียบร้อยเลย โอ้กองหลังของ โอลิมปิกมาร์กเซยนี่เหมือนมึง copy paste อะ control C control V วางแม่งเหมือนแมนยูจะจัด พลาดแบบหมูหกบางทีผมก็สงสารผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามนะ ดูดิฮะ ดูจ่ออย่างเงี้ยไม่มีใครรับได้แน่ๆครับก็ถือว่าดีฮะช่วงชิงจังหวะมาได้แล้วเปลี่ยนคาซิมิโร่ออกเป็นอาราวโคลงมาเทนฮากเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ยเมื่อกี้หลังสามก็ดีอยู่แล้วมาเป็นหลังสี่เฉยเลยแล้วคูโบคูโบยกมาที่แรดฟอร์ดสวยมากแรดฟอร์ดจะทำได้ดีแค่ไหนแรดฟอร์ดโอ้โหกติกาใจมึงมีแต่การยิงอย่างเดียวจริงๆขึ้นมา สองสาม คนซานโชฝ่ามาคูโบ ซานโชซานโชจังหวะนี้หักมาคูโบสวยงามและเรียบร้อยโอ้ต้องชมซานโชลูกนี้ถือว่าหลอกได้ดีมากครับแล้วส่ง assist แบบ โอ้ยถือว่าแมนยูก็ช่วงชิงความผิดพลาดของกองหลังโอลิมปิกมาร์กเซยได้อีกแล้ว นี่มันคือเกมแห่งความผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเกมแห่งความผิดพลาดของกองหลังครับดูฮะแล้วซานโชหลอกจอห์นสโตนนี่คือหายไปเลย เป็นเกมที่ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมน่าสงสารจะจัดครับคูปไมเนอร์แล้วออกมาจังหวะนี้ออกมาสวยๆแล้วยิงโอ้โหดีแบบบ้าลูกนี้ถือว่าช่วยเซฟให้แมนยูเสียประตูแล้วที่กองหลังมันเลินเล่อจัดจัดแล้วกูเซฟปุ๊บโดนเปลี่ยนปั๊บเลยเทนฮากโอ้โห ถามจริง คือการที่เปลี่ยนผู้รักษาประตูสามนัดติดนี่คือมันเริ่มหยามกันแล้วนะ และสกอร์จบลงที่ ห้าสอง ครับทุกคนโอเคสกอร์รวมสามลูก ถ้าเกิดจะเอาความผิดนะอาจจะมีลูกแรกนะทุกคนที่ปิดเสาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าแม่งมองไม่ค่อยเห็นไงโดนบังไงแต่ว่าลูกที่สองอะโอ้โหมิลิก กดเต็มข้องั้นไม่ไหวจริงครับแต่ว่าสกอร์รวม ห้าสอง ก็ ถือว่าเป็นผลดีสำหรับแมนยูในการที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ไม่ยากครับโอ้โหและโดน drop ลงมาเป็นสำรองเลยครับทุกคนเกมต่อไปอาจจะได้เล่นเป็นตัวสำรองนะอาจจะ sim match กับ ฝากฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยเพราะผมคิดว่าสกอร์รวมสามลูกเนี่ยน่าจะผ่านได้ไม่ยากนะแล้วก็กลับมาโฟกัสพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อครับส่วนรู้สึกว่า เอฟ เอ ครับเราจะเจอกับลิเวอร์พูลเหรอเจอลิเวอร์พูลอีกแล้วเกมนี้เราจะสำรองต่อไปและเกมหน้าเราอาจจะ sim match นะเพราะว่าห่างกับโอลิมปิกมาร์เซยอยู่สามลูกครับทุกคนไม่น่าและประเด็นคือเกมนี้เราโดน drop ไม่เท่าไหร่ครับทุกคนคือเทนฮากเลือกที่จะไม่ใช้เราเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าปกติถ้าเราจะได้ลงเป็นตัวสำรองเนี่ยมันจะต้องให้เราเนี่ยเล่นได้แต่ว่าอันนี้มัน quick sim match บังคับ quick sim match แสดงว่าเทนฮากไม่เลือกใช้เราเลยครับเกมนี้โอ้โหใจร้ายจะจัดเทนฮากแล้วแพ้ไปเดียวโอ้โหกูสมน้ำหน้า <laughs> แล้วดูคาสติลที่ว่าแน่ๆก็เอาไม่อยู่ครับกองหลังชุดนี้มัน <laughs> บัดซบจัดทุกคนดูฮะ มันไม่ใช่แค่เรานะครับนี่มันคือการการันตีอีกหนึ่งเสียงเลยว่ากองหลังหรือว่า shape เกมรับมันห่วยทุกคนดูเรตติ้งของเกมรับครับ อาราโค ห้าจุดศูนย์ กวาดิโอ สี่จุดเก้า และเกียร์โซด้า สี่จุดเก้า นี่มันเป็นการการันตีหนึ่งเสียงว่าเกมรับแมนยูแม่งห่วยทั้งแผงนะทุกคน หรือว่าเราจะ skinhead ไปเลยครับซานโกแบมบ้า skinhead ไปเลยดีไหม อืม skinhead ไปเลยก็ดีนะซานโกแบมบ้าครับเอาละตอนนี้เรา skinhead แล้วดูซิว่า จะเป็น buff ให้เหมือนหลวงพี่ขุนหรือเปล่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยทีมอาจจะขาดในเรื่องของสภาพจิตใจอะอะไรครับผม play highlight กับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเกมนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีช็อตให้เราเซฟยากๆหรือเปล่า คือเอาจริงๆนะ part นี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้เซฟเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าจังหวะที่มาเนี่ย แม่งเซฟยากทุกลูกครับแล้วเสียประตูแบบหมูหกตลอด เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าทรงผมทรงใหม่นี้ <laughs> จะทำให้ทีมเรามีโฟกัสขึ้นหรือเปล่า และจังหวะแรกจุดโทษซะเลยโอ้โหและของเก่งแบมบ้าซะด้วยนะครับจุดโทษซะแล้ว จังหวะนี้ แบมบ้าจะเอาอยู่หรือเปล่าแล้วเซฟได้โอ้โหสวยงามจัดจัด แน่จะลองของกันซะแล้วแก้มาได้ไหมอืมช้าไปแล้วครับอาร์เซนวิลล่าแต่ช้าไปแล้วเขาก็ยังจะได้จบหรือเปล่าจังหวะนี้เคาะมาด้านข้างแล้วบังอยู่ฝากมาเหลือจะเชื่อไปลี่โอ้โหเกือบได้ยิงเลยครับแต่ว่าอาราโคยังแก้ไม่ได้ก่อนแล้วก็สกอร์จบลงตรงที่สามประตูต่อศูนย์ครับเซฟจุดโทษได้เฉยทุกคน <laughs> ถือว่าดีถือว่าดีแหม ว่ากันต่อครับอีกหนึ่งเกมแบบ play highlight ครับซานโกแบมบ้ากับการเจอกับ ทางด้านของไบรตันครับแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาครับโครอฟสกี้แล้วมาดื้อๆเฉยเลยแล้วฮอยลุนจังหวะนี้เซฟได้ที่แบมบ้าโอ้โหปล่อยเขามาจนถึงจังหวะนี้ได้ยังไง และแมนยูขึ้นนำไป สองศูนย์ แล้วนะครับนาทีที่หกสิบเจ็ด โอ้ขึ้นไม่ได้แมนยูตั้งรับแน่นจัดๆครับเอาผลสกอร์เลยครับแล้วก็เสียบอลไป สามศูนย์ ไปแล้วครับแมนยูเต็ดนาทีที่แปดสิบครับ และจะได้สวนกลับอีกหนึ่งครั้งของไบรตันนะฮะ จะได้จบหรือว่าไบรตันครับ มาสวยๆที่ตรงนี้แล้วมาคนเดียวจะได้ยิงติดบล็อกไปโอ้โหแล้วจบลงตรงที่สกอร์ ห้าศูนย์ แบบพูนๆเลยฮะ โอ้ยิงโคตรเยอะ ส่วนวันนี้แบมบ้าก็มีเซฟครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งไม่ได้ยากเหนือบ่าฝ่าแรงเท่าไหร่แล้วก็เก็บ clean sheet ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเคก่อนที่จะเริ่มในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ขอมาซื้อถุงมือใหม่นิดนึง ไปถุงมือสีขาวแล้วก็รองเท้าสีเหลืองๆสีเขียวๆทุกคนโอเคจัดไป แต่งตัวกันเล็กน้อยนะครับผมต้อนรับรอบรองชนะเลิศนะครับผมกับเซบีย่าเกมกับเซบีย่าเราจะได้เล่นที่บ้านก่อนอู้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าในส่วนของลาลิก้าเซบีย่าเขาเป็นอย่างไรครับทุกคนลาลิก้าสเปนครับเซบีย่าอันดับที่หกเลยเหรออู้เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผมในเกมกับเซบีย่ารอบรองชนะเลิศในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรกที่บ้านของเราครับและแน่นอนครับวันนี้เซตกองหลังอาราโคกลับมายืนกับกวาดิโอแล้วครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกวาดิโอนคู่กับอาราโคหรือว่าอาราโคคู่กับซูเร่หรือว่ากวาดิโอนคู่กับซูเร่ เราต้องไว้ใจตัวเองเท่านั้นครับกับทรงผมที่เรียกว่าเอาไว้ขู่เพื่อนๆนะทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับในเกมถัดไปและชี้ชัดว่าเราจะออกหัวออกก้อยครับในเกมแรกของรอบรองครับเดินทางมาถึงรอบรองจนได้ครับทุกคน เหลืออีกไม่กี่นัดเท่านั้นครับจะได้รู้ดำรู้แดงและสำหรับฟุตบอลยุโรปแมนยูเต็ด และคือปีแรกของซาโนโกแบมบ้าด้วยครับ ถ้าเกิดสมมติปีนี้ได้แชมป์นะโอ้จะเป็นนักเตะที่เล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกปีแรกได้แชมป์และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แชมป์ครับทุกคนถือว่าสถิติค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านต้อนรับเซบีย่าครับเจอทีไรก็หนักตลอดครับเซบีย่าเนี่ยเหนื่อย เจอทีมจากสเปนก็แพ้ทางครับแมนยูกับซาโนโกแบมบ้าวันนี้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับต้องมาดูกันเกมแมนยูเริ่มต้นกันก่อนเลยครับผมเกมนี้ก็ถ้าตุนไปได้ตุนไปเยอะๆครับแมนยู เอาแล้วเมนเดสจะไปแตะหลอกครับก็ยังพอได้อยู่ครับ ทุ่มก็มาที่แรดฟอร์ดกระดกเล่นยากแต่ก็ยังได้แรดฟอร์ดแทงช่องนี้โอ้โหสวยจัดแล้วย้อนกลับมาเดโนโมโดนสะกิดออกไปด้านหลังครับตัดสินใจหักกลับมาลึกไปหน่อยนะเปิดเข้ามาก็ ไม่ได้มีอะไรครับเดโนโมฝากขวาแล้วแรดฟอร์ดโล่งๆกิลโซด้าแรดฟอร์ดกดโอ้โห ฉาบฉวยเก่งจัด โอ้ลูกนี้ถือว่า ทำได้ดีครับแมนยู เปิดมุมมาเนี่ยไม่ได้มีที่ส่งอะไรอยู่แล้วเพราะไม่ได้จุดแข็งครับแต่ว่าเก็บบอลลงพื้นและแดเนียลโมครับส่งมาแรดฟอร์ดเล่นกับกิโซด้าเพื่อเปิดมุมแล้วอูย้อนกลับมาอีกครั้งก็มุมเปิดจัดๆแล้ว และดูครับจังหวะนี้ครับหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับแมนยูถือว่าเริ่มต้น ได้ดีนะครับเริ่มต้นได้ดีเลยอ่ะแล้วป๊อกบาเสียบอลโนอันโตนี่แบมบ้าครับโดนบีบและชิปมาโอ้โหข้ามลายสวยเกิน <laughs> โอ้โหแล้วกาซิมิโร่มาแล้วครับด้านขวาปั่นไซด์มาที่คูโบสวยมากๆย้อนกลับมาเล็กน้อยฝากมาที่ชาเกอร์แล้วโอโมฝากมาแล้วคูโบโอ้โหลูกนี้คือโคตรโหดครับแมนยู ลูกนี้คือโหดจริงอะ สวนกลับตามฉบับของแมนยูและหมูต่อบอลเท้าสู่เท้าดีมากนำมาสู่ประตูที่สองแบบเร็วจี๋อะ โอ้โหต่อบอลจนกองหลังของเซบีย่านี่ก็หาบอลไม่เจอเหมือนกันเกโซดาย้อนกลับมาได้ครับตรงกลางรออยู่กวาดิโอนแล้วแบมบาเปิดซ้ายไปให้แรดฟอร์ดแต่แรดฟอร์ดไม่ขึ้นครับแต่ก็ยังได้อยู่ที่คูโบะและปาดมาสวยมากๆแล้วแรดฟอร์ดไปแล้วครับแรดฟอร์ดแต่ไปชะลอช้าแล้วยังได้อยู่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดออกมาด้านข้างแรดฟอร์ดพาไปตันหรือเปล่าเนี่ยแรดฟอร์ดฝากเข้ามาแล้วเดนิโอโมปั๊มมาได้แล้วเรียบร้อยโอ้โหความผิดพลาดของเซบีย่านำมาสู่ประตูที่สามเลยโอ้โหฉลุยเลยครับแมนยู โอ้ลูกนี้ถือว่าเอาจริงๆแมนยูก็โต้มาได้ดีแต่แรดฟอร์ดเนี่ยพาไปตันเนี่ยแต่ลูกนี้เดนิโอโมก็จ่ายถือว่าเสียแล้วครับแต่ว่าคนที่ปั๊มเสีย คุ้นๆนะทุกคนเดี๋ยวขอดูภาพช้าเล็กน้อยเนี่ยไปตัวนี้ยิงมาได้ เดี๋ยวดูภาพช้าจังหวะที่ปั๊มบอลเล็กน้อยทุกคน คนที่ปั๊มบอลเสียกับแดนนี่อัลโมเป็นใครครับอืมกองหลังฮะ ตอนแรกเนี่ยนึกว่าปอพ็อกบาหรือปอพ็อกบายืนอยู่ทางซ้ายครับวันนี้จะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่าแต่ลุ้นตรงนี้ก่อนซีเยกซีเยกขึ้นมาแล้วมาสวยมากเลยวานโรเมโร บาบ้าเซฟได้ยังไงวะน่าโอ้ยังเดือด อ่ะแล้ววันนี้เรามาลุ้นครับผมว่าจะ clean sheet หรือเปล่าครับแต่ดูทรงแล้วไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่แต่มาจังหวะนี้ครับ ไอวานโรเมโรเลี้ยงมาที่หัวกะโหลก วนกลับมาที่ซีเยกแล้วจังหวะนี้ซีเยกเคาะกันอยู่บังตัวใหญ่มาก แล้วไปต่อที่ซีเยกซีเยกเข้ามาจังหวะนี้แล้วยิงติดบล็อกเราโอ้ยเกือบไปเนี่ยเซบีย่าไม่ไล่ก็เราก็ไม่เร่งรีบครับดูครับแบมบ้า <laughs> ดึงจังหวะกวนๆเล็กน้อย คูโบครับขึ้นมากับเดนนี่อัลโมแล้วคูโบเรียบร้อยโอ้โหไปกันใหญ่แล้ว สี่ศูนย์ โอเล็กที่สองผมว่าบายพาสแล้วจังหวะนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับแมนยูมาฟอร์มติดในช่วงรอบรอง อย่างที่บอกไปอ่ะ คือเซบีย่าเขาแข็งแกร่งจริงครับถ้าวงเล็บเป็นยูโรปาลีกนะแต่ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราก็ยังไม่ได้แบบ ดูว่าเขาน่ากลัวเท่าไหร่แล้ว สี่ศูนย์ แล้วลูกนี้โอ้โหคูโบ ยิงไปกี่ลูกแล้วเนี่ย สี่ประตูต่อศูนย์เลยครับผมคูโบยิงไปสองลุ้นแฮตทริกแล้วด้วยฮะปราบมาต่อที่ตรงนี้แล้วอู้อ้อมมาสวยครับไอวานโรเมโร โดนเตะตัดล่างไปแล้วสวนกลับที่แดนนี่อัลโมครับทดเวลาสองนาทีแล้วเอาจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับของเซบีย่าขึ้นมาสวยมากแต่ว่ายังได้อยู่ที่กิโซด้าบังอยู่แล้วจะได้จบหรือเปล่าที่เซบีย่ามาสวยมากแล้วโอ้โหแบบว่า โอ้เซฟไปได้จังหวะสุดท้ายก่อนจะจบเวลาครับ และจบที่ สี่ศูนย์ โอ้โหเลขที่สองน่าจะฉลุยแล้วครับแมนยูโอกาสชิงยูฟ่าจะเป็นลีกน่าจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้โหน่าจะไม่มีอะไรมีปัญหาสำหรับแมนยูเดี๋ยวต้องไปดูอีกคู่นะ ว่าเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นใครที่ทำได้ดีกว่าครับ วันนี้ซานโกแบมบ้าก็เรตติ้ง เจ็ดจุดศูนย์ ครับกับการเซฟไม่ได้เยอะทุกคนหนึ่งครั้งก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายป่ะ <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูเล่นได้ดีนะแล้วก็เล่นได้ดีเกินคาดมากๆครับสำหรับรอบรองชนะเลิศก็เดี๋ยวต้องมาว่ากันต่อแล้วครับผมว่าในรอบต่อไปนะมองข้ามช็อตไปนัดชิงเลยละกันว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรามีแววที่จะไปเจอกับใครครับ อีกคู่นึงเนี่ยโอ้เป็นเรอัลมาดริด ชนะมา สามหนึ่ง นะอู้โอกาส จะเข้ารอบชิงสูงมากแล้วแมนยูจะได้ชิงกับเรอัลมาดริดครับมีความเป็นไปได้สูงมากๆทุกคน เอาเป็นว่าใน part สุดท้าย part หน้าเนี่ยทุกคนต้องมาติดตามกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรีเมียร์ลีกในการที่จะปิดแชมป์ไม่ได้นะทุกคน part สุดท้ายกับสามแชมป์ทุกคนก็มาลุ้นกันนะครับถ้าเราเก็บอีกสามแชมป์ได้เราจะเก็บสี่แชมป์ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นทีมที่ไร้เทียมทานมากและเกินคาดมากๆกับ squad ที่เรามี <laughs> ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับผมกับ SANOGO BAMBA ใน part สุดท้าย part หน้าอย่าลืมมาติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมและมาเจอกันใหม่ใน part หน้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม